เรื่องราวของบุคคลผู้ซึ่งเป็นผู้นำของตระกูลกับสองพี่น้องสายเลือดผู้ได้รับการสืบทอดปานต้นกำเนิดอย่างแท้จริงชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดรองลงมาจากชายในตำนานโยริอิจิ คามาโดะทันจูโร่บัดนี้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับครอบครัวบนภูเขาท่ามกลางหิมะแต่แล้วเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นกลับพลิกชีวิตของเขาได้ What If ดาบพิฆาตอสูรตอน หากทันจิโร่ไม่ตาย เหตุการณ์ได้เริ่มจากวันที่ทันจิโร่ต้องลงภูเขาเพื่อลงไปขายถ่านในเมืองทันจิโร่ได้ทำการกล่าวลาทุกคนรวมถึงพ่อของตนเองพ่อของทันจิโร่นั้นในตอนนี้กำลังตัดต้นไม้เพื่อมาทำถ่านอยู่ในขณะนี้จะลงไปขายถ่านแล้วเหรอทันจิโร่ครับคิดว่าคงได้กลับมาคืนนี้เลยแหละเพื่อนบ้านที่เป็นลูกค้าน่าจะรอซื้อถ่านกันเยอะเลย อย่าหักโหมนักล่ะทันจิโร่ อากาศบนภูเขาช่วงหิมะตกแบบนี้อาจจะทำให้หายใจลำบากหน่อยอย่าลืมกำหนดลมหายใจด้วยนะครับว่าแต่มันทำยังไงเหรอครับการกำหนดลมหายใจเนี่ย ก็คือการที่จัดระเบียบลมหายใจเพื่อให้เลือดไปไหลที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งของร่างกายเพื่อให้สามารถเพิ่มขีดจำกัดให้กับอวัยวะส่วนนั้นได้ปอดของลูกเองก็เช่นกัน ทุกอย่างต่างขับเคลื่อนด้วยลมปราณ ถึงผมจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามนะครับทันจิโร่ได้ลงจากภูเขาเพื่อไปขายถ่านตกเย็นช่วงที่ฟ้ากำลังจะมืดนั้นในระหว่างที่ทันจิโร่กำลังจะขึ้นภูเขาเพื่อกลับบ้านไปนั้นก็ได้มีคุณลุงท่านหนึ่งมาเตือนเรื่องอสูรกินคนยามค่ำคืนและได้ชักชวนเพื่อให้มาค้างคืนที่บ้านของเขาก่อนเพื่อความปลอดภัยเช้าวันรุ่งขึ้นทันจิโร่ได้มุ่งหน้ากลับขึ้นภูเขาจมูกของทันจิโร่ที่มีประสาทสัมผัสที่ดีก็ได้กลิ่นคาวเลือด จึงได้รีบวิ่งกลับขึ้นไปปรากฏว่าครอบครัวของเขานั้นได้ตายหมดเสียแล้วแต่ก็ได้สังเกตเห็นว่าพ่อของตนเองนั้นไม่ได้อยู่ด้วย จึงได้พยายามที่จะดมกลิ่นของพ่อและลองตามกลิ่นไปปรากฏว่าเขาได้เจอพ่อของเขานอนสลบอยู่ห่างจากบ้านเป็นห้าร้อยเมตรได้ ทันจิโร่ได้พยายามปลุกพ่อของเขาให้ตื่นและสังเกตเห็นว่าตามร่างกายของคุณพ่อมีแต่บาดแผลเต็มไปหมดเลยเหมือนกับมีร่องรอยการต่อสู้ตามร่างกายของคุณพ่อมีแต่บาดแผลราวกับว่ากำลังสู้อยู่กับใครอยู่อย่างนั้นแหละดูจากแผลแล้วน่าจะเกิดจากการถลอกจากการกระเด็นมากกว่าทันจิโร่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมองมาที่ลูกของตนเองและได้เล่าเรื่องราวเท่าที่จำได้พ่อพยายามปกป้องอย่างสุดกำลังแล้วล่ะพ่อยื้อต่อสู้กับมันมาได้เกือบจะเช้าแล้วแต่พอพ่อกระเด็นมาอยู่ตรงนี้เหมือนมันจะไม่ได้สนใจพ่อสักเท่าไหร่มันจึงได้เข้าไปทำร้ายพวกแม่และลูกๆไอ้ปีศาจนั่นมันเป็นตัวอะไรกันนะปีศาจเหรอมันมีรูปลักษณะยังไงเหรอครับพ่อมันมีรูปลักษณะเป็นชายวัยประมาณยี่สิบเจ็ดปีตาสีแดงมีในตาแบบแมวและใส่ชุดสูทมันเอาแต่พูดว่าพวกเจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกให้ได้รับเลือดจากพระเจ้าแต่พอมันเห็นพ่อและจ้องมองมาที่พ่อมันก็นิ่งและตัวสั่นเหมือนคนกำลังกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งสักพักมันจึงเริ่มลงมือกับพวกลูกๆก่อน พอพ่อเห็นแบบนั้นพ่อจึงได้เข้าไปต่อสู้กับมันมันแข็งแกร่งมากเลยทีเดียว อสูรกินคนเหรอ อสูรเหรอ พอว่าก็อาจจะใช่นะ แต่ยังไงเรารีบกลับไปดูพวกน้องๆและแม่กันก่อนจะดีกว่า พ่อครับ ว่าไงทันจิโร่ ครอบครัวของพวกเรานั้น ตายหมดแล้วครับ วว่าไงนะ จริงเหรอทันจิโร่ ทั้งคู่รู้สึกเศร้าได้สักพัก ก่อนที่จะพากันเดินกลับไปที่บ้าน และกำลังจะทำการฝังศพให้กับคนในครอบครัว แต่พอถึงคิวเนซุโกะกลับพบว่าเนซุโกะยังมีชีวิตอยู่ จึงได้พากันแบกร่างของเนซุโกะลงภูเขาเพื่อหวังจะนำไปส่งโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังลงภูเขานั้นเนซุโกะก็เกิดคลั่งขึ้นมา และทำให้ทั้งคู่รวมถึงเนซุโกะต้องตกภูเขาลงไปด้วย ในตอนนี้เนซุโกะได้กลายเป็นอสูรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนซุโกะได้คลั่งและกำลังจะกินพี่ชายของตนเอง ทันจิโร่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปช่วยดึงตัวเนซุโกะออก แต่แรงเนซุโกะนั้นเยอะเอาเป็นอย่างมาก พ่อขอโทษนะเนซุโกะ ถ้าพ่อแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับมันได้มากกว่านี้ ลูกคงไม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้แล้ว พี่เองก็ขอโทษด้วยนะ ที่กลับมาช้า หากพี่กลับมาเร็วกว่านี้ก็คงจะพอช่วยอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นกลับมาเถอะนะ เนซุโกะ เนซุโกะได้เริ่มหลั่งน้ำตาและร้องไห้ออกมา น้ำตาของคนเป็นพ่อและสองพี่น้องท่ามกลางหิมะ กับเพลงดาบปริศนาที่กำลังจะเข้ามาทำร้ายเนซุโกะ แต่จังหวะนั้นเอง พ่อของทันจิโร่ได้ปัดป้องการโจมตีนั้นด้วยขวานได้ทัน เหตุใดพวกเจ้าถึงปกป้องมัน มันเป็นอสูรกินคนนะ โทมิโอกะกิยูผู้เป็นสลักวาลีในปัจจุบันได้ปรากฏตัวออกมาแล้ว เธอเป็นลูกสาวของข้า แต่ไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้ได้ไง น้องสาวของผมไม่ใช่อสูรนะครับ ลูกสาวเหรอ น้องสาวเหรอ ดูให้ดีๆสิ เนี่ยเหรอ ลูกสาวและน้องสาวของเจ้า นี่มันอสูรกินคนชัดๆ กิยูใช้ความเร็วของตัวเองไปจับตัวเนซุโกะและล็อกข้อมือเธอด้วยมือแค่ข้างเดียวเท่านั้น แล้วกำลังจะทำการสังหารเนซุโกะ พ่อของทันจิโร่ได้ใช้ขวานเข้าปะทะกับกิยู จนกิยูแทบจะทึ่งในความเร็วและความรุนแรงในการฟาดฟันขวานลงมาที่เขา นี่มันอะไรกัน ถ้าคนธรรมดาไม่น่าจะมีแรงเยอะขนาดนี้นี่ แล้วทำไมกัน เร็วมากเลย เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียว ก็สามารถโจมตีครั้งต่อไปได้ แทบมองไม่ทันเลย ทันจิโร่ จังหวะนี้แหละ รีบพาน้องสาวหนีไปซะ ไม่ได้การละ เดี๋ยวจะถูกกินเอา หน่อย ปานวารีกระบวนท่าที่สิบเอ็ด ผิวน้ำสงบนิ่ง ในชั่วพริบตาทันจิโร่และทันจิโร่ได้ลงไปนอนกับพื้น แต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เพียงแต่ถูกทำให้สลบเท่านั้น เมื่อเนซุโกะเห็นแบบนั้นก็ได้ทำการเตะกิยูและสลัดตัวออกมาหลุดจนได้ และได้เข้าไปทำท่าว่าจะปกป้องพ่อกับพี่ชายของตนเอง เมื่อกิยูได้เห็นแบบนั้น จึงได้คิดว่าพวกนี้อาจจะมีอะไรพิเศษก็เป็นไปได้ จึงได้ตัดสินใจทำให้เนซุโกะสลบไปอีกคนหนึ่ง เมื่อทันจิโร่ตื่นมาก็ได้พบว่าเนซุโกะปลอดภัยดี และสังเกตเห็นว่ากิยูไม่ได้ทำร้ายพวกเขาเลย ไปพบคุณอุโดโคดากิซะ ฉันได้เขียนจดหมายถึงเขาเรียบร้อยแล้วล่ะ เขาจะคอยบอกพวกเจ้าเองว่า พวกเจ้านั้นควรจะทำอะไรต่อไป กิยูได้ใช้ความเร็วของตัวเองออกมาจากพวกเขาและมุ่งหน้ากลับหน่วย พวกทันจูโร่ได้เดินไปตามเส้นทางที่กิยูบอก แต่ก็ต้องหยุดเข้าที่วัดแห่งหนึ่ง เมื่อทันจิโร่ได้กลิ่นคาวเลือดออกมาจากข้างใน เมื่อพากันไปเปิดดู ปรากฏว่ามีอสูรตนหนึ่งกำลังกินคนอยู่ อสูรตนนั้นได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่ทันจิโร่ แต่ทันจิโร่ได้ใช้ขวานมาช่วยเอาไว้ได้ทัน แล้วก็ได้ทำการฟันอสูรตนนั้นด้วยขวานจนขาดออกเป็นสิบส่วนในชั่วพริบตา แต่และอสูรตนนั้นก็ได้ฟื้นฟูกลับมาใหม่ เนื่องจากใบมีดของอาวุธที่เขามี มันไม่ได้ทำจากหินพระอาทิตย์ จึงไม่สามารถทำอะไรอสูรได้ ทันจิโร่จึงคิดที่จะถ่วงเวลาอสูรตนนี้จนกว่าจะเช้า คุณซากอนจิที่ได้แอบเห็นฝีมือของทันจิโร่จึงได้รู้สึกถึงแววอนาคตเสาหลักที่แข็งแกร่งกล้าคนใหม่ ส่วนเด็กอีกคนหนึ่งแม้จะมีใจสู้ แต่ก็ยังมีความลังเลที่จะลงมือกะเอาชีวิต ยังใช้ไม่ได้ จนกระทั่งแสงตะวันแรกของวันเริ่มที่จะมา อสูรตนนั้นจึงนำท่าว่าจะหนี แต่แล้วก็ไม่สามารถหนีสำเร็จ เมื่อคุณซากอนจิได้มาโชว์การสังหารอสูรให้ทันจิโร่กับทันจิโร่ดูไปทีหนึ่งแบบ last shot ดื้อๆข้าได้เห็นฝีมือของเจ้าในการต่อสู้กับอสูรตนนั้นแล้วล่ะ ยอดเยี่ยมมาก ส่วนเจ้าหนุ่มน้อยคาวาโดะยังใช้ไม่ได้นะ ในช่วงระหว่างความเป็นความตายแบบนี้จะโมลังเลต่อคู่ต่อสู้ไม่ได้ เพราะไม่มันก็เรานี่แหละ ที่จะเป็นคนตายเอง ตามข้ามาสิ ข้าจะเป็นคนขัดเกลาให้กับพวกเจ้าทั้งสองคนเอง ทันจูโร่และทันจิโร่ได้วิ่งตามคุณซากอนจิ แต่ดูเหมือนว่าทันจูโร่จะมีความเร็วใกล้เคียงกับคุณซากอนจิ แม้จะแบกเนซุโกะเอาไว้ที่หลัง ส่วนทันจิโร่ตามอยู่ข้างหลังสุด เมื่อถึงที่แล้วก็ทำการฝากเนซุโกะไว้กับคุณซากอนจิ และให้ทันจิโร่เพียงคนเดียว ตามขึ้นไปบนภูเขา และบอกว่าหากกลับมาถึงบ้านเขาก่อนรุ่งสางไม่ได้ จะไม่ยอมรับเป็นศิษย์ทันจิโร่ที่มีแรงใจ อยากจะทำให้น้องสาวของตัวเองกลับมาเป็นมนุษย์ จึงได้พยายามจนสำเร็จและได้เข้าเป็นลูกศิษย์ทันจิโร่และทันจิโร่ได้ฝึกอยู่กับคุณซากอนจิเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งจนกระทั่งมาถึงขั้นตอนการผ่าหินให้ขาด หากผ่าหินได้จะอนุญาตให้ไปสอบเป็นนักล่าอสูรเต็มตัว แต่ทันจูโร่ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งวันก็สามารถผ่าหินได้แล้ว และหลังจากนั้นก็ได้คอยมาช่วยให้กำลังใจทันจิโร่อยู่เสมอ และคอยบอกเทคนิคการเพ่งจิตรวมปราณ แต่คุณซากอนจิก็ได้มาบอกกับทันจูโร่ให้ไปสอบคัดเลือกก่อนเลย ส่วนทันจิโร่ปล่อยให้ฝึกอยู่คนเดียวคอยจับเทคนิคเองได้จะเป็นการดีกว่า เพื่อให้ทันจิโร่นั้นสามารถจับจุดได้เอง เวลาผ่านไปครึ่งปี ทันจูโร่ได้เลื่อนขั้นมาเป็นเสาหลักตะวัน เนื่องจากสามารถโค่นอสูรข้างแรมที่สองลงได้เพียงแค่คนเดียว ส่วนทันจิโร่เพิ่งจะสามารถผ่าหินและเข้าทดสอบเจอกับอสูรมือ แล้วก็ได้มาเป็นนักล่าอสูรได้ในที่สุด ในช่วงเนื้อหาภาคแรกจะดำเนินเหมือนเดิมทุกอย่างจนกระทั่งหลังเหตุการณ์อสูรข้างแรมที่ห้าลุยทันจูโร่ได้กลับมาพบกับลูกชายของตัวเองอีกครั้งหนึ่งในตอนนั้นทันจูโร่ที่ได้เห็นทันจิโร่ถูกซาเนมิกับโอบาไนรังแกจึงได้เข้าไปช่วยหยุดซาเนมิส่วนกิยูหยุดโอบาไนแต่กระนั้นเนซุโกะก็พิสูจน์ให้เห็นได้ว่าตัวเนซุโกะนั้นไม่มีวันทำร้ายมนุษย์อย่างเด็ดขาดคางายะจึงได้ยกให้ทันจิโร่สามารถเดินทางกับน้องสาวได้ทันจิโร่ได้พักฟื้นที่คฤหาสน์ผีเสื้อในระหว่างนั้นทันจิโร่เองก็ได้เข้ามาเยี่ยมทันจิโร่จึงได้ถามเรื่องฮิโนคามิคังุระกับพ่อว่ามันคือปราณอะไรทำไมถึงนำมาผสมผสานกับการเพ่งจิตรวมปราณได้แถมมีความรุนแรงยิ่งกว่าปราณวาลีซะอีกด้วยมันคือปราณตะวันน่ะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือปราณต้นกำเนิดตอนแรกพอก็ไม่เข้าใจว่าฮิโนคามิคังุระมันคืออะไรแต่พอได้ลองไปถามคุณเรนโงคุดูแล้วและได้ลองไปที่บ้านของเขาดูก็ได้คำตอบว่าต่างหูนี่ก็คือสัญลักษณ์ของการสืบทอดผู้ที่สามารถใช้ปราณตะวันได้เพราะงั้นแล้วพอจะยกต่างหูนี้ให้ลูกข้างหนึ่งเพราะผู้สืบทอดเสาหลักตะวันก็คือลูกนะทันจิโร่ในระหว่างที่มีเวลาทันจูโร่ได้ฝึกฝนปราณตะวันให้กับทันจิโร่และในตอนนี้รอยปราณของทันจูโร่ก็ได้เข้มขึ้นจนถึงขั้นสามารถเปิดปราณเป็นคนแรกได้ของยุคในภาครถไฟสู่นิรันดร์แม้ทันจิโร่จะเก่งกว่าในเรื่องหลักอยู่เล็กน้อยแต่ก็ไม่สามารถช่วยเรนโงคุได้อยู่ดีจึงทำให้ภาครถไฟเรนโงคุยังคงตายเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมก็คืออาคาสะสนใจในตัวทันจิโร่เพราะรู้สึกว่ายังสามารถขัดเกลาฝีมือได้อีก อย่าหนีนะเจ้าขี้คลาดคำพูดนี้ทำให้อาคาสะทั้งรู้สึกเกลียดแค้นและอยากจะสนุกกับทันจิโร่ไปพร้อมๆกันไอ้หนูนั่นพูดอะไรของมันนะเจอกันคราวหน้าไม่ปล่อยเอาไว้แน่ ภาคย่าเลิงลมอุซุยเสียแค่มือข้างขวาแต่ไม่ได้เสียลูกตาเนื่องจากทันจิโร่ชำนาญปราณตะวันมากกว่าในเรื่องปกติหลังจากจบภาคหมู่บ้านช่างตีดาบทันจิโร่ได้ขึ้นมาในตำแหน่งผู้สืบทอดเสาหลักตะวันอย่างเป็นทางการหรือจะเรียกว่าเป็นเสาหลักไปแล้วก็ว่าได้เนื่องจากสามารถสังหารอสูรข้างขึ้นที่สี่ด้วยตัวคนเดียวได้เพียงแต่ยังรับตำแหน่งไม่ได้เท่านั้นเรียกได้ว่าทันจิโร่โหดขึ้นมากเพราะได้คุณพ่อเสาหลักตะวันเป็นคนชี้นำยิ่งไปกว่านั้นรอยปราณของทันจิโร่เข้มขึ้นและอยู่อย่างถาวรเหมือนกับของพ่อแล้วเช่นกันในภาคนี้ ภาคสั่งสอนของเสาหลักทันจิโร่เป็นคนเดียวที่สามารถผ่านด่านของเสาหลักทุกคนได้ภายในเวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้นจนกระทั่งมาถึงด่านของพ่อเขาซึ่งก็คือด่านสุดท้ายด่านของทันจิโร่นั้นจะเป็นการฝึกเพ่งสมาธิลบจิตสังหารขณะต่อสู้เพื่อให้ได้รับทักษะการมองเห็นโลกโปร่งแสงและสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้อย่างไม่ทันตั้งตัวหลังจากจบการฝึกได้หนึ่งวันหลังจากนั้นในช่วงหัวค่ำได้มีการแจ้งเตือนจากอีกามาว่าคฤหาสน์อุบุยาชิกิได้ถูกบุกรุกแล้ว เกิดการระเบิดต้อนรับอย่างอลังการ เมื่อเสาหลักทุกคนไปถึง ก็จะเห็นทันจูโร่และเกียวเมต่อสู้กับอสูรตัวนั้นอยู่แล้ว มันคือ kibutsuji Muzan ตัดคอเท่าไหร่ก็ไม่ตาย และในตอนนี้มันพยายามที่จะหนี อย่าเข้ามานะ เจ้าปีศาจยังตามหลอกหลอนข้าไม่เลิกเลยเหรอ อย่าเข้ามา เสียงกรีดร้องโดยความกลัวของมุซันนั้นทำให้ทุกคนต้องสงสัยว่ามุซันนั้นกลัวอะไร และดูเหมือนว่ากำลังจะเห็นภาพหลอนอยู่ มุซันนั้นได้พยายามที่จะหนีออกจากบริเวณตรงนั้นอย่างสุดกำลัง แต่ก็ถูกตึงไว้อยู่กับที่ด้วยมนต์อสูรโลหิต มุซันนั้นถูกตัดคอไปไม่รู้กี่หนต่อกี่หนแล้ว แต่ก็กลับงอกหัวออกมาใหม่ได้จนหมดเลยทุกครั้ง จนกระทั่งมุซันคำนึงได้ว่าแม้จะใกล้เคียงกันมาก แต่ตัวทันจูโร่ก็ไม่ได้เก่งเท่ากับโยริอิจิ จึงได้เริ่มที่จะตอบโต้กลับให้หนักขึ้นไปบ้าง การโจมตีในครั้งนั้นถูกปัดป้องออกได้หมดเลย ปานตะวัน กระบวนท่าที่แปด แสงอาทิตย์หักเห การปัดป้องการโจมตีในครั้งนี้ทำให้มุซันมีช่องว่างที่เยอะมาก จังหวะนั้นเองทุกคนได้เข้าไปกำลังจะลุมโจมตีมุซัน แต่ทว่าประตูสู่ปราสาทไร้ขอบเขตได้เปิดขึ้น และพาทุกคนไปยังปราสาทไร้ขอบเขตในที่สุด เจ้าพวกโง่นักล่าอสูรทั้งหลาย คืนนี้แหละข้าจะล้างบางพวกแกให้หมดเลย สิ่งที่รอพวกแกอยู่ก็คือ นรกยังไงล่ะ ที่ต้องลงนรกน่ะคือแกต่างหาก มุซัน ทำได้ก็ลองดู คามาโดะทันจิโร่ ทุกคนได้เข้าสู่ปราสาทไร้ขอบเขต ในช่วงภาคปราสาทไร้ขอบเขตนั้น ทันจูโร่ได้ตกลงไปอยู่กับกลุ่มของเกียวเมที่ต้องเข้าปะทะกับโคคุชิโบ การต่อสู้ของทุกคู่ดำเนินไปเหมือนกับเนื้อเรื่องหลักไม่มีการเปลี่ยนแปลง ชิโนบุยังคงตายเช่นเดิม แต่ผลการต่อสู้ในคู่ของโคคุชิโบจะเปลี่ยนจากเนื้อเรื่องหลัก มุยจิโร่ได้เข้าปะทะกับโคคุชิโบก่อนและเสียแขนอย่างรวดเร็ว และในระหว่างที่มุยจิโร่กำลังจะถูกสังหารนั้น ซาเนมิก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน ตามมาด้วยกำลังเสริมเกียวเมกับเกนยะ การต่อสู้ดำเนินได้ดูเดือดมาก ซาเนมิเสียนิ้ว แต่ทั้งเกียวเมและซาเนมิได้ทำการโจมตีประสานกันใส่โคคุชิโบอย่างดุเดือด ปานวายุกระบวนท่าที่เก้าพายุพระเวทโพธิสัตว์ ปานหินผากระบวนท่าที่ห้า ทันศิลากำจัดมาร ปราณจันทากระบวนท่าที่สิบสี่หายนะจันเสี้ยวเต็มท้องนภา ทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครจนกระทั่งมีเสียงลมหายใจเสียงหนึ่ง มันเป็นเสียงลมหายใจที่แข็งแกร่งมาก ปานตะวัน กระบวนท่าที่เจ็ดแทงตะวัน เพียงแค่การโจมตีแทรกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นทำเอาตัวของโคคุชิโบนั้นถึงกับต้องขาดสองท่อนกันเลยทีเดียว กระบวนท่าแบบนี้ อย่าบอกนะว่า ชายผู้ที่แต่งตัวสไตล์คล้ายกับซามูไรสวมต่างหูลายไพ่ฮานาฟูดะ เงาหมอกค่อยๆจางหายลง เผยเห็นร่างของทันจูโร่ที่ในตอนนี้มีรูปลักษณะคล้ายกับโยริจิสุดๆ ทั้งทรงผมทั้งพลัง หลังจากที่โคคุชิโบได้เห็นทันจูโร่นั้น ภาพในอดีตที่เขานั้นอิจฉาน้องชายของเขาก็ได้ผุดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นี่เจ้า ข้าจำได้ว่าเจ้าตายไปแล้วไม่ใช่หรือ ไม่สิ ดูคล้ายกันมากก็จริง แต่มันเหมือนจะไม่ใช่ สวมต่างหูข้างหนึ่ง ในตาคนละแบบ นี่แกเป็นใครกัน คามาโดะทันจูโร่ เสาหลักตะวันแห่งกลุ่มพิฆาตอสูร มันจบแล้วล่ะ เจ้าอสูรข้างขึ้นที่หนึ่ง นี่เจ้าภาพอะไรของเจ้าน่ะ สิ้นสุดเสียงของโคคุชิโบ ศีรษะของเขาเกาะหลุดออกและหล่นลงกับพื้น เป็นไปไม่ได้ มันตัดคอข้าตอนไหนกัน มันเป็นใครกัน ไม่น่าเชื่อเลยว่า นอกจากน้องชายของข้าแล้ว ยังมีคนที่สามารถใช้ปานตะวันนั้นได้อีกงั้นเหรอ แถมฝีมือก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกซะด้วย ข้าจะไม่ยอมจบลงตรงนี้อย่างเด็ดขาด โคคุชิโบในงอกหัวของตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง และได้ทำการใช้ปานจันทราฟันไปทั่วบริเวณนั้นเพื่อกะว่าจะให้ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นตายให้หมดทุกคน พี่ชายของข้าคือซามูไรที่เก่งที่สุด ถ้าพี่เป็นซามูไรอันดับที่หนึ่งแล้ว ข้าก็จะขอเป็นซามูไรอันดับที่สองรองจากพี่นะ โยริอิจิ นานมากแล้วนะที่ข้าไม่อาจลืมเลือนเจ้าจากความทรงจำได้ ตัวข้าที่พยายามแสวงหาความแข็งแกร่งแทบเลือดกระเด็นนั้น แต่เจ้าไม่ต้องทำอะไรก็ได้ความแข็งแกร่งนั้นมาแล้ว ช่างน่าอิจฉายิ่งนัก ถึงขั้นยอมมาเป็นอสูรเพื่อขัดเกลาวิชาได้อย่างยาวนาน เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งข้าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเจ้าได้ แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นเลย ช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเจ้า เจ้าก็เกือบที่จะสังหารข้าลงไปได้แล้ว การโจมตีครั้งนั้นของเจ้า ถ้าเจ้าไม่พูดคำว่าจะโจมตีข้าแล้ว ข้าคงได้ตายไปแล้ว พยายามจะเป็นอย่างเจ้าเท่าไหร่ หนทางก็ยิ่งห่างไกลเท่านั้น ตัวข้านั้นน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ โคคุชิโบนึกถึงความหลังช่วงวันสุดท้ายของน้อง ก่อนที่เสียงที่น่าคิดถึงที่คล้ายกันจะลอยออกมาเช่นกัน ข้าจะโจมตีแล้วนะ โคคุชิโบได้ยินแบบนั้นก่อนที่จะถูกโจมตีแบบที่ไม่ทันตั้งตัว จนกระทั่งหัวที่เขางอกออกมาใหม่ครั้งที่สองนั้น ต้องหล่นลงพื้นอีกครั้ง และร่างกายของโคคุชิโบก็เริ่มกระบวนการสูญสลายไป ภายใต้ภาพความคิดของโคคุชิโบในขณะที่กำลังจะสลายนั้น ยังคงนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นไม่เปลี่ยนแปลง แท้ที่จริงแล้วในตอนนั้น น้องข้ายั้งมือเองหรอกเหรอ ถึงต่อให้พูดเตือนก่อนหน้า หากหมอนั่นเอาจริงขึ้นมา แบบไม่ยั้งมือแล้วล่ะก็ ข้าเองก็คงจะตายไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆ ขุยที่ท่านพี่ทำให้ข้านั้นข้าจะเก็บรักษาเป็นอย่างดี และจะเก็บเอาไว้กับตัวเองตลอดเลยนะ ขอบคุณนะครับ ท่านพี่ เสียงของโยริจิลอยมาในหัวของโคคุชิโบอีกครั้ง ก่อนที่ร่างของโคคุชิโบจะสลายหายไปจนหมด และแล้วในศึกครั้งนี้ เคนยะ มุยจิโร่ เกียวเม ซาเนมิ รอดหมดทุกคน สมแล้วจริงๆ ที่เป็นเสาหลักปราณต้นกำเนิดนั้น แข็งแกร่งคนละระดับกับพวกเราเลย ภาคปราสาทไร้ขอบเขตในตอนนี้ได้ดำเนินมาถึงจุดสุดท้ายแล้ว เมื่อ Last Boss ตัวจริง kibutsuji Muzan ได้ออกมาจากรังไหม และในตอนนี้อย่างที่หลายๆคนได้คาดการเอาไว้ ตัวประกอบในบริเวณนั้นได้ตายหมดเพราะน้ำมือของมุซัน พวกเสาหลักที่เหลือรอดต่างก็พากันมาที่มุซันอยู่ ทันจิโร่กับกิยูได้มาถึงก่อนและได้เริ่มการต่อสู้ขึ้น แก มุซัน ถึงคราวที่แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกเอาไปจากพวกเราแล้ว ทันจิโร่ได้ใช้กระบวนท่าปานตะวันเข้าใส่มุซัน แต่มุซันก็สามารถหลบได้สบายๆและโจมตีสวนกลับอย่างหนัก เลิกพูดสั่งสอนว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นทำถูกสักทีเถอะ ทันจิโร่ ตัวแกเองยังไม่มีความเก่งกาจมากพอที่จะพูดคำนั้นซะด้วยซ้ำ แม้จะคล้ายกับเจ้าปีศาจโยริจิก็เถอะ ทันจิโร่ได้กระเด็นไปไกลเพราะพลังของมุซันนั้นมีมหาศาลมากจนเกินไป ทันจิโร่ กิยูได้เข้าสู่การต่อสู้ครั้งนี้ต่อ แกคิดว่าแกจะทำอะไรข้าได้ล่ะ เสาหลักวาลีแห่งหน่วยพิฆาต ความแข็งแกร่งของแกยังไม่อาจทำให้ข้าหวาดกลัวได้เท่าทันจิโร่เลยด้วยซ้ำ จงเจียมตัวเองซะบ้างว่า แกน่ะอ่อนแอ ไม่มีค่าพอให้ข้าได้ฆ่าหรอก ข้าฆ่าไปก็เสียเวลาเปล่าๆ แม้จะเสี้ยววินาทีก็ตาม ใช่แล้วล่ะ ชีวิตของแกนั้นคงมีค่าแค่นี้แหละ ลองคิดดูสิ หากแกเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปใช้ชีวิตตามปกติ แกคงจะต้องดีกว่าที่จะเอาเวลานั้นมาต่อสู้กับข้าใช่ไหมล่ะ คุณกิยูน่ะไม่ได้อ่อนแอเหมือนที่แกพูดซะหน่อย อย่ามาดูถูกว่าพวกเรามนุษย์อ่อนแออะไรนะ ไอสารเลว อย่างแกคงไม่เข้าใจจิตใจของมนุษย์หรือคนรอบข้างหรอก ว่าเขานั้นต้องเจออะไรมาบ้าง แกน่ะมันเห็นแก่ตัว มองเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตัว มีสิทธิ์อะไรมาตัดสินคนนู้นคนนี้ว่าอ่อนแอกัน ถ้าแกคิดว่าแกเก่งจริงๆ ก็ลองเอาชนะดวงตะวันให้ดูหน่อย อ๋อใช่แล้ว จากความทรงจำของบรรพบุรุษที่สืบทอดต่อกันมาในตระกูล เคยมีชายผู้หนึ่งสวมต่างหูลายไพ่ฮานาฟุดะผู้คิดค้นปานต้นกำเนิด และเกือบจะสังหารแกได้ ใครกันนะที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน ถ้าเป็นแบบนั้นแกก็ไม่ต่างอะไรกับคนอ่อนแอหรอกไอ้สารเลว หมดเรื่องที่จะพูดแล้วใช่ไหมไอ้หนู คงพอใจแล้วล่ะสิ เตรียมตัวตายซะ ท่านั้นเองกิยูได้เอาตัวเองเข้ามาบังการโจมตีนั้น ทำให้ในตอนนี้กิยูติดพิษอย่างร้ายแรงและกำลังจะตายในไม่ช้า ทันจิโร่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงขั้นโกรธจัดจนเส้นเลือดในตาถึงกับแตก ปานตะวัน กระบวนท่าที่สิบสาม การโจมตีด้วยปานตะวันกระบวนท่าที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อกำจัดมุซันโดยเฉพาะนั้นทำให้มุซันถึงขั้นเห็นภาพหลอนโยริจิแบบจางๆและถูกโจมตีเข้าในที่สุด บ้าเอ้ย ประมาทมันไปนิดนึง ไม่คิดเลยว่าทันจิโร่มันจะยังมีแรงถึงขนาดนี้ เล่นเอาข้าหลอนเห็นเจ้านั่นแวบหนึ่งเลย ทันจิโร่ไม่รอช้ารีบระบำฮิโนคามิคังุระเข้าใส่มุซันอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเริ่มที่จะอ่อนแรงลงและเริ่มเป็นฝ่ายเสียเปรียบทำให้ในตอนนี้นะทันจิโร่สำลักเนื่องจากหายใจไม่ทัน แถมยังติดพิษมุซันมาอีกด้วย ทันจิโร่ในตอนนี้แทบจะเรียกว่าหมดสภาพต่อสู้เลยทีเดียว กิยูที่ตอนนี้ควรจะหมดสภาพต่อสู้ไปแล้ว กลับลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อีกครั้ง ได้เข้าขัดขวางการสังหารของมุซันตามมาด้วยโอบาไนมิซึริโทกิโทเกียวเมซาเนมิเกนยะได้ตามมาช่วยทันจิโร่เอาไว้ได้ทันภาพได้ย้อนอดีตกลับไปตอนที่ก่อนที่จะสู้กับมุซันยูชิโร่ได้ใช้มนต์อสูรพรางตาและสร้างภาพลวงตาของเสาหลักวาลีที่โดนมุซันโจมตีซึ่งสิ่งที่มาบังการโจมตีของทันจิโร่ในตอนนั้นเป็นเพียงแค่แขนข้างขวาของยูชิโร่ที่ได้แปะยันเพื่อสร้างภาพลวงตาเป็นเสาหลักวาลีกิยูขึ้นมาจึงทำให้ในตอนนั้นกิยูรอดจากการโจมตีในครั้งนั้นและสามารถ save ทันจิโร่ได้อีกด้วยภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันยูชิโร่ได้รีบฉีดเซรุ่มกำจัดพิษมุซันให้กับทันจิโร่จึงได้ทำให้ทันจิโร่ในตอนนี้ได้หายในทันทีมุซันได้เอ่ยปากถามเกี่ยวกับนาคิเมะแต่ก็ปรากฏว่าในตอนนี้ทันจิโร่ได้สังหารนาคิเมะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในตอนนี้มุซันถึงขั้นหน้าซีดกันเลยทีเดียวนั่นก็เพราะว่าหากไม่มีนาคิเมะแล้วตัวเขาอาจจะต้องออกไปสู้ข้างนอกที่ต้องนับเวลาถอยหลังสู่รุ่งอรุณและนั่นแหละก็คือเวลาที่ตัวเขาจะต้องหลบหนีเท่านั้นแล้วในตอนนี้ปราสาทไร้ขอบเขตก็ได้พาพวกเขาทั้งหมดออกมาที่เมืองอาซากุสะเหล่าผู้คนได้หลบหนีกันเนื่องจากตกใจกับเหตุการณ์เศษซากปรักหักพังของตึกที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดินมุซันที่หลุดออกมาก่อนได้รีบหนีออกไปจากตรงนั้นในทันทีแต่ก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นทันจูโร่ได้เมื่อทันจูโร่ได้ตามมุซันมาจนเกือบที่จะทันจึงได้ทำให้เริ่มการต่อสู้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งแกไม่มีวันที่จะหนีความผิดตลอดชีวิตของแกพ้นหรอกมุซัน ปานตะวันกระบวนท่าที่สิบสามรูปแบบสังหารราชาอสูรแย่แล้วหากข้าโดนท่านั้นไปอีกรอบคงได้ซ้ำรอยตอนนั้นแน่ๆ ต้องรีบแยกส่วนเพื่อที่จะหนีแล้วเอ้ย เอ๊ะทำไมกัน ทำไมข้าถึงแยกส่วนตัวเองไม่ได้ นางหมอตัวดีนั่นทำอะไรกับข้าบ้างกับยาตัวนั้นมุซันได้เค้นหาคำตอบจากเซลล์ของธรรมโยะและได้รับคำตอบจากปากธรรมโยะด้วยว่ายาที่มุซันโดนทั้งสี่ตัวนั้นในตอนนี้มันกำลังกัดกินร่างกายของมุซันและกำลังทำให้มุซันนั้นอ่อนแอลงเรื่อยๆเพราะเซลล์ค่อยๆถูกทำลายลงมุซันรู้แบบนั้นจึงได้ใช้เวลาเสี้ยววินาทีก่อนที่ดาบของทันจิโร่จะลงมาที่ตัวของเขามุซันนั้นได้ใช้พลังทั้งหมดปล่อยคลื่นคำรามออกมาทำให้พื้นที่บริเวณนั้นถูกทำลายไปจนหมด ส่วนทันจิโร่ที่โดนแรงกระแทกนั้นก็กระเด็นไปได้ไม่ไกลมากแล้วจึงทำการรีบตามมุซันต่อในขณะที่กำลังตามมุซันอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีดาบหลายเล่มพุ่งผ่านตัวทันจิโร่ไปและแทงเข้าที่ตัวของมุซันคนที่ปาดาบพวกนั้นก็คือทันจิโร่ที่ได้เก็บดาบของหน่วยพิฆาตอสูรทุกคนได้มาปาใส่มุซันเพื่อให้มุซันนั้นวิ่งได้ช้าลงทันจิโร่ที่ตามตัวมุซันได้ทันจึงได้เริ่มใช้ปานตะวันกระบวนท่าที่สิบสามอีกครั้งหนึ่งการโจมตีในครั้งนี้ทำให้ร่างกายของมุซันแทบไม่สามารถฟื้นฟูได้เพราะเซลล์ที่ถูกทำลายลงเรื่อยๆแต่ถึงกระนั้นมุซันก็ได้พยายามใช้แรงทั้งหมดงอกส่วนแขนออกมาแล้วพยายามสู้แรงฟันดาบของทันจิโร่โดยใช้มือทั้งสองข้างพยายามดันคมดาบมาแหมาถึงตัวของเขาซึ่งเป็นการยื้อเวลาเป็นอย่างมากยอมสักทีสิข้าเนาะ ไม่ยอมมาตายในสภาพแบบนี้หรอก ใครจะยอมตายกัน ทั้งคู่ได้ยื้อได้สักพัก แต่แล้วตัวมุซันก็ได้เรียกอสูรที่ยังคงเหลือรอดอยู่ทุกตนให้มารวมตัวกันและได้สั่งให้พาเขาหนีไปได้ให้ไกลมากที่สุด อสูรที่สามารถใช้มนต์อสูรโลหิตได้ ต่างก็รุมใช้มนต์อสูรโลหิตใส่ทันจูโร่ แต่แล้วเหล่าบรรดาเสาหลักและคนอื่นๆ ต่างก็พากันช่วยกำจัดอสูรพวกนั้นได้จนหมด ปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่งดาบพาวารี ปานอัศนีกระบวนท่าที่เจ็ด เทพสายฟ้าโฮโนะคิคาสุจิ ปานสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่สองฉีกกระชาก ปานสายหมอกกระบวนท่าที่สองสายหมอกแปดทิศ ปานความรักกระบวนท่าที่สามหาพิรุณแห่งรัก ปานหินผากระบวนท่าที่สี่หินลาวารุกไล่ ปานบุปผากระบวนท่าที่หกวังวนดอกท้อ ปานวายุกระบวนท่าที่แปดปลายปีกถลาลม ปานอสรพิษกระบวนท่าที่สามอสรพิษม้วนตัว การโจมตีกระบวนท่าพวกนี้ทำให้อสูรตายไปกว่าหนึ่งร้อยกว่าตนได้ในคราวเดียว ไปเลยทันจิโร่ ทันจิโร่ได้ใช้ปานอัศนีเพื่อเพิ่มความเร็วพุ่งไปจัดการกับมุซันที่กำลังหนี แต่ปรากฏว่ายังคงเหลืออสูรที่แข็งแกร่งอีกตนหนึ่งที่มุซันนั้นกะเอามาใช้ขวางทาง อสูรตนนั้นได้ใช้มนต์อสูรทำให้ทันจิโร่เคลื่อนที่ได้ช้าลง แต่แล้วจังหวะนั้นเอง เกนยะได้ใช้ปานลูกตะกั่วยิงเข้าที่หัวของอสูรตนนั้น ไปซะ นายคือหนึ่งในความหวังของพวกเราทุกคนนะ ขวางมันไว้อย่าให้มันหนีไปได้ ทันจิโร่ที่ตอนนี้สามารถกลับมาได้ ได้ใช้ความเร็วของตนเองที่เหนือกว่าทันจิโร่พุ่งไปทันตัวมุซันแล้ว และได้ฟันดาบเข้าไปที่ตัวมุซัน มุซันได้เปลี่ยนแส้กระดูกของตัวเองเป็นใบมีดนับพัน แล้วฟันเข้าไปที่ทันจูโร่ ทันจูโร่ปัดป้องกันโจมตีพวกนั้นได้ โดยที่ยังไม่สามารถฟันเข้าถึงตัวมุซันได้ และแล้วทันจิโร่ก็ตามมาทัน แล้วก็ได้ใช้ปานตะวันกระบวนท่าที่สิบสามเพื่อหวังทำลายมุซันให้ได้มากที่สุด โจมตีเข้าไปเลยทันจิโร่ อย่าได้หยุดเป็นอันขาดนะ แย่แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นด้วย ต้องเล็งที่เจ้าทันจิโร่ก่อน มุซันได้พยายามเล็งการโจมตีนั้นไปที่ทันจิโร่ แต่ก็โดนทันจูโร่ขวางไว้ได้ทั้งหมดเลย ถึงจุดจบของแกแล้วแหละมุซัน ลงนรกไปซะ ปานตะวันกระบวนท่าประสานท่าไม้ตาย แสงตะวันอันเป็นนิรันดร์ สิ้นสุดเสียงการต่อสู้ แสงแดดยามรุ่งอรุณได้มาเยือน แสงแดดนั้นค่อยๆเผาชิ้นส่วนเศษเนื้อของมุซันที่กำลังลุกไหม้ เพราะปานตะวันท่าไม้ตายของสองพ่อลูกนั่นเอง ยุคแห่งอสูรได้จบสิ้นลงแล้ว เนซุโกะได้กลับมาเป็นมนุษย์เพราะยาของทามโยะ คำสาปตระกูลอุบุยาชิกิได้ถูกถอดถอน ทุกคนได้ใช้ชีวิตตามปกติและมีความสุขตามนิรันดร์ แต่หารู้ไม่ว่าในโลกหลังหนึ่งร้อยปีให้หลังนั้นกำลังจะเกิดตำนานบทใหม่ขึ้นแล้ว